และที่สำคัญที่สุดตอนนี้นายฮุนเซนสติแตก แม่งเที่ยวรบกับเขาไปทั่วเลยทะเลาะกับเขาไปหมดล่าสุด มีการขู่ไปที่เวียดนามบอกว่าถ้ามึงยังไม่เลิกทำถนนอีกเดี๋ยวกูจะยิงมึงนะ นี่ขู่เขาว่าจะเอา BM21 ไปตรงแนวชายแดนเตรียมจะจ่อยิงเวียดนาม กูพูดตรงๆนะ กูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย เพราะกูรู้ว่าฮุนเซนไม่กล้ากับเวียดนาม ฮุนเซนไม่กล้ายังไงก็ไม่กล้าต่อให้ฮุนเซนฆ่าเมียต่อให้เวียดนามยิงจรวดฆ่าเมียมันตายเนี่ย กูว่าฮุนเซนแม่งบวชให้เวียดนามเลยนะไอ้เฮียบอกสาธุเฮียผมบวชให้กันแล้วกันดีนะที่เก็บอีเฮียนี่ได้ จริงๆ มันกลัวเวียดนามจะตายห่า แล้วมันไม่ใช่กลัวแค่เวียดนามแม่งกลัวลาวผมถึงตั้งข้อสังเกตไงว่าวันนี้ ไอ้ฮุนเซนเนี่ย นะครับมันเหมือนหมาจนตอกแล้วตอนนี้ อะไรก็ได้แล้วมันมีอยู่สองอย่างอย่างแรกคือกูขายประเทศให้กับอเมริกาหมายถึงว่ากูกู้เสร็จแล้วกูไปแม่งเลย ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องดูว่าไอ้เหี้ยอเมริกาเนี่ยเขาจะให้เงินมันยังไงเพราะอย่าลืมนะ IMF ก็คืออเมริกานะ IMF เนี่ยคืออเมริกา แล้วที่จีนลงทุนอยู่ตอนนี้ฉะนั้น มันถึงโดนเรียกเก็บเงินค่าต้นไอ้เงินต้นเงินดอกเบี้ยที่สนามบินเตโชอะ ที่มันโดนจีนเรียกเก็บอยู่ตอนนี้ คือเหมือนจีนก็จะไหวตัวทัน และสุดท้ายคุณคอยดูนะคุณคอยดู เกมมันจะมีพลิก เกมจะมีพลิก งานนี้ถ้าสมมุติเตเซียฮาเตียบันไม่กล้าทำการรัฐประหาร ทั้งที่มีจีนคอยสนับสนุนอยู่ ผมว่าจีนเนี่ยแหละ ถ้าไม่จักกาวุธ ก็ซื้อตัวสมรังสีเลย บอกไปมาเลย เดี๋ยวกูเชียร์เอง แต่มึงอย่าไปยุ่งกับอเมริกา ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ผมว่าอย่างหลังก็คงยากแต่อย่างถ้าเกิดติดต่อกับจักกาวุธเนี่ยก็มีโอกาส ต้องไม่ลืมนะครับเขมร ไม่มีสมบัติอะไรเหลือแล้วนะทรัพยากรธรรมชาติโดนฝรั่งเศสโดนจีนแดกไปหมดแล้วนะทุกอย่างไม่เหลือแล้ว วันนี้อเมริกาที่ต้องมาลงทุน IMF ให้กับถ้า IMF ให้เงินกับเขมร100,000 ล้านบาทเป็นเงินไทยสมมุตินะ ถ้าเขาจะให้เขาไม่ได้ให้ก้อนเดียวเขาให้เป็นงวดงวด นะครับขอบคุณครับพี่น้องที่โดเนทเต็มจำนวนมาลงท้ายด้วย.20นะครับ เป็นท่านที่3นะครับยังขาดอีก2ท่านนะครับ ถ้าท่านไหนสะดวกเต็มจำนวนก็ขาดอีก2ท่านนะฮะ ในครึ่งชั่วโมงแรก นะฮะ ผมว่าอย่างที่สองเนี่ย น่าจะยากเพราะว่าจีนไม่เอาสมรังสีอยู่แล้ว แต่จีนอาจจะเอาจากกาวุธเพราะอย่างน้อยก็เชื้อเจ้า จีนอาจจะมีการรับปากมีการอะไรครับเหมือนกับว่า คุ้มครองดูแลให้รับรองว่าประเทศนี้เป็นของมึง และทุกอย่างกูจะลงทุนให้ เพราะเขาต้องการที่จะปิดทางไม่ให้อเมริกาเข้ามา แต่พูดตรงๆนะถ้าเกิดสมมุติว่าเขมรกู้ IMF ได้นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับจีนนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ ใหญ่กว่าที่ญี่ปุ่นทะเลาะกับจีนอีกผมจะบอกให้เห็นมันเหมือนกับไม่มีอะไรนะ พี่ชัยโยสวัสดีนะครับ พี่มาโทนิกนะฮะพี่สราวุธนะพี่ธีรศักดิ์สวัสดีนะครับ จริงไหม ใหญ่กว่าทะเลาะกับญี่ปุ่นไอ้เฮียญี่ปุ่นแม่งลิเกคุยไม่มีเฮียอะไรหรอก วันนี้ผมประเมินสถานการณ์ญี่ปุ่นกับจีนแล้วไม่มีเฮียไม่ยิงกันหรอก เลยเถอะ แต่เขมรเนี่ยของจริง เขมรนี่ของจริงนะเพราะอเมริกายังไงเขาก็ต้องอยากจะได้เขมร ไว้ส่วนหนึ่ง อย่างน้อยการเข้าออก ทางทะเล คือเขาเข้าออกแบบกูไม่ต้องอายใครทุกวันนี้ที่อเมริกาไม่มาจอดเรือไอ้ท่าเรือไอ้ตรงศรีหนุวิวเนี่ยก็เพราะจีนแม่งขวางอยู่ไงเข้าใจว่าแต่วันนี้เนี่ยนะครับการที่ปล่อยให้เขมรกู้เงินได้ และเป็นไปตามหลักกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายอเมริกาย่อมที่จะเลยครับย่อมที่จะมีสิทธิ์นะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะฮะขอบคุณมากนะครับ นะ เป็นอย่างเงี้ย เข้าใจว่า ฉะนั้นอเมริกาก็ต้องการ แต่ถามว่ามากไหมถึงขนาดต้องลงทุนแสนล้านเลยไหมผมว่าไม่หรอก เพราะ แรกเริ่มเดิมทีอเมริกาเขาก็ไม่ได้มาสนใจไทยไม่ได้มาสนใจเขมร ไอ้มึงจะทะเลาะกันเขาไม่ได้อยากจะยุ่งกับมึงหรอกไอ้นี่มันประเทศเล็กๆเขาอยากจะไปปล้นน้ำมันก็อยากจะไปนู่นช่วยอิสราเอลฆ่าคนนู่น ไอ้เหี้ยแล้วเรื่องอะไรเขาจะมาเล่นเรื่องพวกนี้จริงนะ แต่แม่งเสือกจังหวะไงไอ้เหี้ยไอ้ฮุนมาเน็ตแม่งเลย ส่งจดหมายตรงไปถึงประธานาธิบดีเลยจ่าทำเลย ไอ้จ่าทำก็รับเอกสารเสร็จเอ้าไอ้เหี้ยนี่ไอ้มาเลเซียเรียกกูอีก จังหวะเลย ไปก็ไปวะไอ้เหี้ยไทยแม่งมีแร่ rare earth อยู่เดี๋ยวไปคุยกันทีเดียวเลย ไปสร้างบารมีอเมริกามาไม่ขาดทุนเอาพูดง่ายๆมาไม่ขาดทุนแล้วคุณรู้อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ย เดี๋ยว จ่าทำกูก็บุกจีน ไปจับมือกับสีจิ้นผิงฮัลโหลเซสเฮยู ซี่เฮยซี่เฮยซี่เฮาวะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว ญี่ปุ่นแม่งก็มาจีนอีก เนี่ยคุณรู้ว่า ไอ้ก็ถึงที่บอกไงบอกว่าถ้าการเมืองกับการเมืองเนี่ยเขาไม่มีปัญหากันเนี่ยแต่ผู้ปฏิบัติในแต่ระดับชั้นเนี่ยมันจะมีปัญหากัน จริงไหม ไอ้เรื่องการเมืองเป็นเรื่องนโยบายเขาไม่ทะเลาะกันหรอก ก็ผมถึงบอกไงจีนกับญี่ปุ่นมันก็เป็นยังไงมันก็ขี้หีมันละครน่ะมันไม่มีเหี้ยแล้วไม่ได้ยิงกันหรอกโอ้ยเหี้ยถ้ายิงกันจริงๆนะกูว่าอเมริกาแม่งโดนหนีนะอเมริกาทิ้งญี่ปุ่นเลยนะ เรื่องอะไรกูจะไปเจ็บตัวแทนญี่ปุ่นนะไอ้เหี้ย กูก็แค่ดูมึงไงกูแค่นั่งเช็คของไงว่าจีนจะเล่นอะไรบ้าง จีนบ้างถ้าเกิดสมมุติจีนถล่มญี่ปุ่นญี่ปุ่นต่อสู้มาเกาหลีจะอยู่ยังไง เกาหลีจะช่วยญี่ปุ่นหรือจะอยู่นิ่งๆวางตัวเป็นกลาง แล้วใครจะมาช่วยถล่มญี่ปุ่นนอกจากจีน อาวุธที่ใช้มีอะไรบ้าง เพราะพวกนี้เวลาเขารบเนี่ยเขาโชว์ของ top ๆทั้งนั้นน่ะ อเมริกาบอกโอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวเราช่วยนะเดี๋ยวขอเช็คของก่อน ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ นะครับแม่ศรีวันดีนะฮะ นะพี่ไม่แยแสวันดีนะครับพี่หนุ่ม4039วันดีนะฮะ สัญญาณไม่ค่อยดีเลยหาดใหญ่หมุนเดียวหมุนติดติดขัดอ๋อที่หาดใหญ่ใช่ไหมตอนนี้หาดใหญ่นี่แทบจะดูไม่ได้อินเทอร์เน็ตลำบากเลยนะครับแต่ก็ขอบคุณนะครับนะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ เรื่องแร่มาเลก็มีแต่ทำจนน้ำในคลองเน่าแล้วเลยส่งไม้ต่อให้ไทยนะครับก็เป็นอย่างนั้น นะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมกำลังจะบอกว่า จีนเนี่ย อาจจะลงมือเอง อาจจะต้องเปลี่ยนตัวละคร แล้วถ้าเปลี่ยนนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับแล้วถ้าเปลี่ยนตัวละครมาเนี่ยเตียบันนี่ลำบากเลยนะผมจะบอกให้ เตียบันลำบากนะ เผลอๆนี่เฮีย <laughs> ไม่มีแผ่นดินอยู่นะมึงกับคนไทยไม่ต้อนรับนะเตียบันเนี่ยไม่เอานะ มึงเป็นคนไทยแล้วมึงไปอยู่เขมรเป็นพลเอกแล้ววันนี้คืนดีมึงจะบอกว่ามึงจะเป็นคนไทยมึงจะกลับมาไทยเนี่ยไม่ได้นะเว้ย กูเชื่อเลยยัดแม่คนไทยแม่งต้องประท้วง ต่อ และบัตรประชาชนไอเตียบันก็ขาดแล้วด้วยสัตว์ถ้าเกิดมันเป็นคนไทยมึงต้องมาชำระค่าปรับนะไอ้เหี้ย <laughs> ใช่ไหมนายสังวานหินกลิ้ง ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่น่าจะยังไม่สละสัญชาตินะมันน่าจะถือสองสัญชาติเอาไว้นะ ไอ้เตียบันเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนั้นนะ สัญญาณไม่ค่อยจะดีเหรอ ทำไมเดี๋ยวผมดูตัวเองก่อน นะครับเดี๋ยวขอดูตัวเองก่อน พอดีผม ไปเปิดไว้อีกหน้าหนึ่งนะครับ สัญญาณผมกระตุกไหม นะถ้าไม่กระตุกถ้าใครยังดูได้อยู่ก็ดูก่อนนะเพราะว่าผมดูตัวเองยังไม่กระตุกยังไม่หมุน นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่าต่อเสร็จทีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับ ทูตรัสเซีย ประจำประเทศไทย ได้เดินทางมามอบนะครับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าซานิโคลัสที่สอง ที่ทั้งสองพระองค์กับ พระพุทธเจ้าหลวงอ่ะในหลวงรัชกาลที่5เนี่ย ที่ทรงฉายภาพคู่กันนั่นแหละ นะครับขอบคุณนะครับพี่มิสเตอร์ อัมพรหรืออัมมาขอบคุณมากนะฮะ นะครับสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับขอบคุณมากนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ รู้ไหมครับว่าการที่รัสเซียผมเคยบอกแล้วไงผมเคยบอกแล้วว่ารัสเซียเนี่ยเป็นคนเอาเราเข้าไปในกลุ่มบริกของจีน ตอนนั้นจีนยังไม่ให้เรานะเพราะเราเนี่ยยัง เล่นอยู่กับอเมริกาอยู่จีนเขาไม่เอาเราเข้า จนรัสเซียเนี่ยบอกว่าเอาเข้าไปเถอะ นะจำไม่ได้เหรอเขาเคยช่วยเราอะ จีนแม่งก็ต้องตัดใจเอาเราเข้าไปตอนนั้น คือจีนเขายังไม่ไว้ใจเราตอนนู้นไงเพราะเรายังแม่งบ้าเครื่องยนต์จากเยอรมัน ไอ้จีนก็บอกไอ้ที่เครื่องยนต์เยอรมันเนี่ย นะชัดเจนใช่ไหมฮะไอ้เครื่องยนต์เยอรมันมันก็จ้างกูผลิตนี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ย มึงก็บ้าบอคอแตกก็บอกมาซื้อเครื่องยนต์ที่กูมันมีหลายราคามันมีหลายเกรดมึงจะเอาแบบอะไรอ่ะเอาแบบเกรด A เกรด triple A หรือเกรด 4A เกรด 5A ถ้าเกรด A เลยเนี่ยก็เครื่องนึงก็หลายล้านหลายร้อยล้าน แต่ถ้า triple A ก็ประมาณไม่กี่สิบล้าน มึงขับสตาร์ท 2-3 ทีก็เป็นไงใบพัดหลุด สายพานหย่อนโซ่ขาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามึงเอาเกรด A อย่างที่กูใช้เลยก็เป็นหลายร้อยล้านก็ซื้อสิ เยอรมันก็ซื้อจากกูกูว่ามันคนผลิตบล็อกให้เยอรมันเองแหละไอ้เหี้ยแล้วมันก็พยายามไปดิ้นรนไปเอาถึงเยอรมันจนเยอรมันบอกขายไม่ได้หรอกเพราะว่า มันไปติดสัญญาตรงที่ว่าเราห้ามขายอาวุธให้กับ อาวุธที่เป็นของประเทศคนละค่ายกัน บ้าบอคอแตกไปเรื่อยเหี้ย จนกระทั่งจีนแม่งหมั่นไส้บอกว่ามึงไม่ซื้อเดี๋ยวกูยึดเรือคืน กูเดี๋ยวกูจะให้ใครกูจะให้เขมรใช้โอ้โหเขมรแม่งดีใจบอกเป็นไงเสียมพ่อจะยกให้กูแล้ว สุดท้ายเป็นไงครับเขมรนั่งชักว่าวเพราะอะไรฮะพอเปลี่ยนรัฐมนตรีเสร็จปุ๊บบิ๊กเล็กเขาบอกว่าเอาของจีนนี่แหละ เอาของจีนอย่าไปยึกยักอีกเลย เพราะเวียดนามลาวนะ มาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย แม่งมีไม่ใช่ลาวไม่มีแม่งมีเรือดำน้ำกันหมดแล้วเหี้ย เขมรยังมีเลยเรือเล็กๆอ่ะลำเรือเหมือนเรือญี่ปุ่นสมัยก่อนขับไปแล้วตายอ่ะ อะไรแบบเนี้ย นะฮะ นั่นแน่ นั้นฉะนั้นไทยต้องมีควรจะมีไอ้เหี้ย แล้วมาตัดตอนกันอยู่อย่างนั้นน่ะซื้อรถถังก็ไม่ซื้อ นะซื้อเครื่องบินก็จะไม่ให้ซื้อ ซื้อรถหุ้มเกราะก็จะไม่ให้ซื้อ แต่ปากก็พร่ำบอกว่าเราต้องลดขนาดกองทัพ และไปเพิ่มเทคโนโลยีพอเขาจะเพิ่มเทคโนโลยีไอ้เฮียก็บอกไม่ให้เขาซื้อ นี่มึงมันส้นตีนอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ไอ้พวกหาเนี่ย จริงไหมครับและแม่งคุยกันโอ้โหอย่างกับตัวเองแม่งเป็นฮีโร่ตัดงบประมาณทหารได้ เปล่าเลยบางอย่างมันต้องใช้ แล้วสิ่งที่มึงพูดกับสิ่งที่มึงทำมันย้อนแย้งกัน จริงไหมพวกเรา นะ ฉะนั้น วันนี้รัสเซีย ได้เดินทางออกจากสถานทูตตัวเองคือต้องไม่ลืมนะครับเวลาทูตนะน้องมุกนะทูตเนี่ยเวลาพูด หรือเวลาเขาส่งเมสเสจ ไปที่ไหนก็ตาม มันเป็นการรับนโยบายมาจากผู้นำประเทศนั้นๆว่าเฮ้ยมึงช่วยส่ง ข้อความนี้ไปประเทศไทย มึงช่วยทำเรื่องนี้ไปถึงมือประเทศไทย นั่นหมายความว่าทูตเนี่ยต้องพูดในนามประเทศ ทูตมันจะซีซัวพูดไม่ได้ จริงไหมครับพี่มนทนิกนะ พี่ธีรศักดิ์นะครับจริงไหมฮะพี่เอิญนะครับสวัสดีนะฮะ จริงไหม และเขานำพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งสองพระองค์ เอามามอบให้มันเป็นการตอกย้ำว่า นี่ไง กษัตริย์อดีตกษัตริย์ของเรากับกษัตริย์ของท่าน เป็น my friend เป็น my friend กันไอ้เหี้ยเขมรเห็นเป็นไงบอกเอาแล้วกูอะบอกกษัตริย์มึงรอฝรั่งเศส กษัตริย์ไทยไม่เคยคุกเข่าให้ใคร กษัตริย์ไทยเนี่ยไม่เคยคุกเข่าให้ใครไม่เหมือนกษัตริย์เขมร ไปคุกเข่านั่งพื้นให้กับพลเรือนที่เป็นตัวแทนราชสำนักไม่มีที่มาที่ไปของสายเลือด กษัตริย์ไทยไม่มีอย่างนั้น เรามีการสืบทอดนะครับ ด้วย กฎมนเทียนบาน มีการสืบสายพระโลหิตชัดเจนมีการไล่ลำดับลงมาชัดเจนนี่คือ กษัตริย์บ้านเราแต่กษัตริย์บ้านแม่งไอ้เหี้ยลูกใครก็ไม่รู้จู่ๆก็มาเป็น จริงไหมอย่างฝรั่งเศสตอนนั้นที่เอาสีหนุขึ้นมาเป็นน่ะจริงๆมันต้องตั้งพ่อขึ้นมาเป็นฝรั่งเศสบอกโอ้ดูแล้วไอ้เหี้ยนี่โง่เอาไอ้สีหนุดีกว่าที่ไหนได้พอเอาไอ้ตัวเหี้ยนี่มาแม่งฉลาดเป็นกฎเลยสุดท้ายฝรั่งเศสก็โดนกดดันจนกระทั่งต้องคืนอะไรเอกราช แล้วการคืนเอกราชแม่งก็ไม่ยอมคืนประเทศไทยด้วย เย็ดกับแม่แม่งทำสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกแม่งทำอยู่กับเราแต่พอเวลาคืนแม่งคืนให้เขมรไอ้เหี้ย <laughs> แล้วเวลาเก็บตังก็มาเก็บตังที่กู อนุสัญญาโตเกียวนี่ก็เหมือนกันอนุสัญญาโตเกียวทำที่กรุงโตเกียวฝรั่งเศสแม่งยังบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาขอตังประเทศไทยอีก60 ล้านฟรัง บอกเราพัฒนาเขมรเราพัฒนา ไอ้ดินแดนของขอมที่มึงดูแลอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระตะบองศรีโสพลเสียมราช นะประจันตคีรีเขตเราพัฒนาให้เรียบร้อยแล้วกูขอตังค์60 ล้านฟรัง ไทยก็บอกอ้าวงั้นก็โอเค พอทำเสร็จได้ตังค์เสร็จปุ๊บไอ้เฮียสงครามโลกแม่งเสือกมาพอดีฝรั่งเศสแม่งวิ่งไปหาอเมริกาบอกจ่าจ่านี่ไงหลักฐานเสียมันพวกเดียวกับญี่ปุ่นเลย ไอ้จ่าไอ้ลุงแซมแม่งก็บอกอ่ะนั่นไงนี่ไง มันจะล่อเราเป็นเมืองขึ้นนะอเมริกานะ อังกฤษแม่งพอรู้ปุ๊บแม่งบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอกูด้วยรอกูด้วย นะ มีรัสเซียเนี่ยที่ถูกเชิญจะมาเฉือนเราเนี่ย ตอนนั้นเป็นโซเวียตเขายังไม่มา เขาไม่ได้มาทะเลาะอะไรกับเราจนกระทั่งเขามาสนับสนุนเวียดนามเนี่ยแหละและเราเนี่ยไม่ยอมไปเป็นคอมมิวนิสต์ มันจะไปเป็นได้ยังไงไอ้เฮียบ้านเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ฝรั่งเศสนี่ตัวพ่อเลยพ่อขอทานและทุกปีเขาจะมีการประชุมนะเขาจะมีการประชุมบรรดาลูกๆขอทาน ประเทศไหนที่เคยอยู่ใน under ของฝรั่งเศสทุกปีก็จะมีการเรียกประชุมซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเขมร บอกตรงๆนะ ไม่ได้มีความภาคภูมิใจกับการประชุมแบบนี้เลยเพราะมันเป็นการเรียกให้มาย้อนระลึกว่า อดีตมึงเคยเป็นเมืองขึ้นของกูไอ้เขมรไม่ใช่เป็นแค่เมืองขึ้นไอ้เขมรเป็นอาณานิคม และไอ้ประเทศเฮียนี่ชอบกวักมือเรียกชาวบ้าน ฝรั่งเศสกำลังล่องเรือดีๆแม่งเป่านกหวีดปิดปี้ปิดทหารเดินมาขอยาดูดนิด ฝรั่งเศสแม่งมองหันวับไปทางเดียวเอ้านั่นมีเกาะเฮียอะไรอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะแม่งหันหัวเรือคนเขมรโห่ร้องยินดีต้อนรับปูพรมแดง ฝรั่งเศสเดินมาบอกมีอะไรเหรอบอก ไอ้นโรดมบอกมาปกครองบ้านผมหน่อยได้ป่ะฝรั่งเศสบอกอ่ะ ก็ดีเด้ <laughs> เฮ้ยพวกเราดับเครื่องเว้ย จอดแม่งตรงนี้เป็นการชั่วคราวก่อน ไอ้นโรดม มันเกลียดคนไทย เพราะคนไทยเคยปกครองมันผมเคยเล่าให้ฟัง นะครับแต่ก่อนในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราก็ปกครองมัน นะครับมีการสถาปนากษัตริย์มัน เสร็จพอมาในสมัยกรุงธนบุรีเราก็มีการสถาปนาโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ก็คือไอ้ณองค์โนนเนี่ยแหละ แต่ก่อนก็มีณองค์ด้วงณองค์เองณองค์โนน ไอ้ตระกูลณนี่แหละไอ้พวกเฮียนี่มันฆ่ากันเอง ก็ถึงบอกเขมรมันไม่ยอมรับไอ้ตะเซาะปะแอมเพราะอะไร เพราะตะเซาะปะแอมก็ไปฆ่าพระเจ้าชัยวรมัน มันก็กลัวโดนล้อไงว่าประเทศมึงแม่งฆ่าผู้นำแล้วมาใหญ่กันเองและที่สำคัญคนไม่ได้เลือกเป็นกษัตริย์ในตะเซาะปะแอมเนี่ย สัตว์เดรัจฉานเลือก ที่สำคัญคือสัตว์เดรัจฉานเลือก ช้างไปหยุดอยู่หน้าใครคนนั้นเป็นกษัตริย์โถไอ้แม่เย็ด คนดีๆมีมันสมองก็ไม่เลือกเสือกไปเลือกอะไรเอาสัตว์เดรัจฉานไปเลือก ก็เลยได้เดรัจฉานขึ้นมาจริงๆนะพอหลังจากนั้นก็บริหารไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงก็เป็นแค่หัวหน้าคนสวนนะไอ้เหี้ย ก็เหมือนกับมึงเรียนจบป.1 มึงจะมาบริหารประเทศอะ จริงไหม พอเสร็จจบไอ้จากตะเซาะไปแอมก็เจอไอ้เนี่ย เจอไอ้ละแวก เจอไอ้ละแวกไอ้ละแวกก็ปกครองไม่เป็นแล้วคอยตีสันดานเขมรมันเริ่มต้นจากตรงนั้น และไอ้ที่เขมรบอกว่าอุ้ยปราสาทพระนครของเรา ไอ้ตาเมือนธมแล้วก็สร้างนะไอ้พระวิหารนี่ก็ใช่เลยเนี่ย ไอ้นู่นไอ้นี่ของเราหมดเลยแต่พี่น้องครับ ลองนึกทบทวนดีๆนะฮะ ลองย้อนกลับไปมองด้านหลังอีกสักเล็กน้อยหลังจากที่ตะซอปะแอมขึ้น นะครับฆ่าพระเจ้าชัยวรมันที่9แล้วเนี่ยพอขึ้นครองราชย์เนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เขมรไม่เคยสร้างปราสาทเองเลยไม่เคยสร้าง เพราะเขมรสร้างปราสาทไม่เป็น แต่ถ้าใช้เขมรแบกอิฐแบกหินแบกปูนเนี่ยโอ้โหงานถนัดเลย เขาบอกงานนี้ของเรานี่ใครห้ามแย่งเลยนะไอ้แบกก้อนหิน ไอ้ผสมปูนอะไรเนี่ยของพวกเราทั้งนั้น สุดท้ายพม่ารับแดกไปหมด เริ่มเลยไงเขมรว่าไงเฮ้พวกลาเปล่า เห็นมา ฮะดูข้าลาสิ เพื่อกูเท่านั้นเลยพม่าเป็นไง ไหนบอกว่าไม่มีพ่อเมือ ไม่มีพ่อเมือแล้วเป็นไงโคทายทาอะไรไม่ได้ไม่ใช่เลยนี่พม่าทาเอง <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับ ไอสัตว์เจอมังกระดอยาวเยาะเย้ย จริงนะ <laughs> เจอไอ้มังกระดอยาวเยาะเย้ย กลับบ้านไปเลยกลับให้หมดเลย เป็นไงพวกลาเดี๋ยวพม่าทาเองเลย กลัวอะไร ไอ้นักการเมืองไอ้นักวิชาการที่คอยสนับสนุนไอ้พรรคการเมืองที่คอยสนับสนุนไอ้พวกต่างด้าว ไอ้นักวิชาการ 2-3 ตัวเคยออกมาพูด นี่ถ้าเขมรนี่นะหรือถ้าพม่าเนี่ยนะออกจากประเทศไทยนะหยุดงานประท้วงกันแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยเป็นอัมพาตเลยนี่หายไปตั้งล้านคนเนี่ยสปป.ลาวบอก ได้เวลาของเราแล้วพม่าบอกเฮ้ยพวกมึงค่อยๆมานะ ต้องดูก่อนนะนี่เราอยู่นานแล้ว เราอยู่เมืองไทยนานแล้วนะ ลาก็ลานะลาเข้ามาต้องฟังลานะ เรามีชุดเสิร์ฟอยู่นะ <laughs>